รีวิว Toyota ตู้ COMMUTER สองจุดเจ็ด ปี สองพันสิบเก้า ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาท สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้นะครับนัทพาชมนะครับรถตู้นะครับ Toyota COMMUTER ป้ายฟ้านะครับ รุ่น สองจุดเจ็ด นะครับคันนี้ใช้ได้สองระบบนะครับเบนซินบวกแก๊สนะครับ ซี เอ็น จี นะครับเป็นรถเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ราคาพิเศษนะครับเราขายเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโคตรคุ้มนะครับจากรถใหม่นะครับล้านกว่าบาทเลยนะครับเหลือเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับโปรโมชั่นของรถตู้คันนี้นะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้เลยนะครับผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ เดือนนะครับจัดไฟแนนซ์ในทั่วประเทศไทยซื้อได้ทุกอาชีพนะครับออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับซื้อรถที่นี่นะครับเรามีใบรับประกันนะครับ การตรวจสภาพนะครับ inspection นะครับ by one two car ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้ารถตู้นะครับ Toyota COMMUTER คันนี้นะครับว่ามีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าออปชั่นด้านนอกนะครับมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถสีขาวนะครับตั้งกระจังหน้านะครับตกแต่งด้วยโครเมียมทั้งหมดนะครับกันชนนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้านะครับส่วนไฟหน้านะครับที่ได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับเริ่มจากนะครับกระจกมองข้างนะครับคันนี้เป็นสีดำนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้าเลยนะครับ ถัดมานะครับคันนี้นะครับล้อนะครับที่ได้มาเป็นล้อกระทะนะครับขอบสิบห้านะครับมาพร้อมฝาครอบล้อนะครับคันนี้ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ ถัดมานะครับด้านมือเปิดนะครับ ประตูคู่หน้านะครับเป็นสีดำนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับสนใจนะครับ อยากได้รถตู้นะครับป้ายฟ้านะครับนึกถึงนะครับนัดถึงรถบ้านได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับที่นี่นะครับเรื่องรถเราจริงจังเรื่องบริการเราจริงใจนะครับ ถัดมานะครับด้านท้ายนะครับคันนี้ ออปชั่นนะครับของรถตู้นะครับก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับ ด้านท้ายก็จะมีโลโก้ Toyota นะครับแบบโครเมียมนะครับที่เปิดฝาท้ายนะครับตรงนี้นะครับเป็นสีดำนะครับด้านบนก็จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับไฟเบรกตรงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับ คันนี้นะครับใช้ได้สองระบบนะครับเบนซินนะครับบวกแก๊ส ซี เอ็น จี นะครับถังแก๊สจะอยู่ข้างในนี้นะครับ ที่นั่งนะครับ เป็นรถป้ายฟ้านะครับไปไหนไปได้หลายคนเลยนะครับคันนี้ ที่นี่รถตู้เรามีเยอะนะครับอยากได้รุ่นไหนนะครับ Toyota Nissan นะครับแวะเข้ามาชมมันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับ ก็จะมีนะครับประตูนะครับตรงนี้นะครับ ห้องโดยสารนะครับขึ้นลงนะครับคันนี้เป็นประตูสไลด์แบบธรรมดานะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ภายในนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ภายในกว้างนะครับ มีหลายที่นั่งนะครับจะไปเที่ยวไปไหนนะครับไปแบบครอบครัวนะครับผมแนะนำไปรถตู้นะครับคุ้มมากนะครับไปไหนไปได้หลายคนเลยนะครับแถมคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับจะใช้เบนซินก็ได้นะครับจะใช้แก๊ส เอ็น จี วี ก็ได้นะครับประหยัดจริงนะครับโคตรคุ้มนะครับจากรถใหม่ล้านกว่าบาทนะครับเหลือเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ มานะครับด้านพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับมาพร้อมถุงลมนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้นะครับรุ่นนี้นะครับสามารถปรับสูงต่ำได้เลยนะครับกุญแจรีโมทนะครับมาพร้อมระบบ central lock นะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ปรับแบบธรรมดานะครับแบบ manual นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับคันนี้ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับที่นี่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์แก๊สนะครับไม่อยากใช้แก๊สนะครับก็กดตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะตัดเป็นน้ำมันเองนะครับถ้าลูกค้าอยากใช้แก๊สนะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นนะครับตุ่มแก๊สนะครับ ตอนนี้เหลือขีดหนึ่งนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับเรานำรถเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์โตโยต้าให้ฟรีนะครับที่นี่ขัดเคลือบสีให้ฟรีนะครับเก็บรอยขีดข่วนนะครับตามการใช้งานนะครับที่เจ้าของเดิมใช้มานะครับ ก่อนส่งมอบนะครับทุกคันเลยนะครับที่นี่เรื่องรถเราจริงจังเรื่องบริการเราจริงใจนะครับการันตีตัวถังโครงสร้างนะครับ by one two car นะครับ inspection นะครับมีเอกสารยืนยันทุกคันเลยนะครับดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับอยากได้รถตู้สวยๆนะครับไปใช้ในครอบครัวนะครับนึกถึงนัดศูนย์รถบ้านรามอินทราซอยห้าได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถตู้คันนี้นะครับ สามารถมาทดลองขับนะครับ หรือนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าตลาดรถกลางคืนนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันเลยนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกนะครับ นัดดูรถช่วงเย็นได้เลยนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ นัดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดขอลาไปก่อนนะครับ และพบกับนัดได้ใหม่นะครับ สวัสดีครับ